พี่น้องค่อยหัวแต่ฟืนวัดบางปิ้งโพดแล้วโพดพ่อเสียงอีสานเมื่อคืนนี่จะเป็นเล่นดีคักสา ซอดแจ้งจางปางแสงแจ้งเสียงตะเวนจ้าแสงตะเวนสว่างคาตา คนบักหลัวบักหลายพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนคนเบิงแจ้งโคโลกันยังฟอนเต็มเดินวัดอยู่พี่น้อง เออ เสื้อแล้วล่ะหมอชิดวาเลนดี ไปเบิ่งต่อบางปิ้งเสื้อแล้วเสื้ออีหลีว่าดนตรีดีขึ้นอีหลี คอยไปยืนซ้อมอยู่หน้าเวทียืนซ้อมมือกลองยืนซ้อมมือเบสมือคีย์บอร์ด ยืนซ้อมนักอาจารย์ดนตรีเคียงเป่าเบิ่งสุกทุกสิ้นน่ะคอยว่าเอ้ามันตั้งเล่นว่าสีดีขึ้นซื่อๆบ่หรือว่ามันดีขึ้นอีหลีดีขึ้นอีหลี ปรบมือแล้วอวยพยศให้กับมือกลองนะมือกลองดีมากและเล่นแน่นเล่นดีเครื่องเป่าก็ดีมันดีมันดีผิดหูผิดตาจังวะนี่พักงานไปสี่วันแล้วกลับมาดีได้ขนาดนี้ แล้วตั้งแต่เปิดวงไม่ไม่ทำแบบนี้ตั้งแต่แรกมานี้ก็ยังยังคาใจยังคาใจพักไปสี่วันกับกับปิดฤดูกาลซ้อมอยู่ต้องเป็นเดือนสองสามเดือน ว้า ปิดไปสี่มือปิดอีหยังมาแล้วต้มหยังให้ลูกน้องเรากินเนาะแล้วต้มแล้วต้มอีหยังให้ลูกน้องเรากินแทนข้าววะคือมาดีดคือมาห่าวแต่เนาะไม่ใช่นกนี่เนาะเออค่อยก็คิดตั้งว่าที่แตกโอ้ยปิดไปสี่มือพักการซ้อมสี่มือคือมาเปลี่ยนไอ้คักแท้มันเปลี่ยนแบบเหมือนปิดพักฤดูกาลแล้วมาเปิดวงใหม่น่ะ จริงๆนะเมื่อคืนเนี่ยบรรยากาศการดูหมอลำเสียงอีสานเหมือนเปิดวงใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยดีมากคือดนตรีดีขึ้นดีขึ้นแบบดีมากๆตีแน่นและจังหวะกลองที่เราใฝ่ฝันน่ะที่ปารมีชอบพูดตลอดว่าอยากได้แบบนี้เนี่ยอยากให้มันเป็นแบบเนี้ยอยากให้กล้าตีกล้า ตีดีตีแบบโอ้โหเลิศว่ะ จังหวะได้ เจอจาดจวดเป๊ะมากลงตัว แดนเซอร์ไม่ต้องพูดถึงสเต็ปการเต้นปั๊วปะอยู่แล้วแล้วก็ชุดใหม่เริ่มเอามาลงก็เลิศอยู่แล้วทำบาปมาลงนี่คือจุดไฮไลท์เลยของเมื่อคืน เลิศ ก่อนเตยสคริปต์เพลงมันลื่นไหลมันไหลเง่าไปเลยแม่พี่น้องจ๋าได้พักแค่ช่วงตลกหน่อยๆนักดนตรีนะหางเครื่องนะ เล่นไหลเง่าไปเลยแล้วจะว่าแจ้ง และการฟังหมอลำเสียงอีสานเนี่ยอันนี้บอกก่อนว่าทางทางก้อนหนานี่เด้ ถัดเว้าก้อนหนานี่ดนตรีแอบสมเขาช่วงลำเลียงนี่เตรียมเลยเตรียมเตรียมแบบเตรียมยืดเตรียมเยินเออมันเป็นจังสันอีหลีก็บอกอีหลีแนวแนวดีก็มีแนวบ่ดีเขาก็ต้องแนะนำเป็นบ่ พอมาเป็นอ่ามาเป็นแบบใหม่ พี่น้องเอ้ยข่อยข่อยซ่อมเลยข่อยซ่อมอาการมาข่าวช่วงลำเลียงจีแพรวบ่บ่แพรวว่ะบ่แพรวฮอดตีห้าฮอดหกโมงเช้าโคโล ตีตีหัวเปิดงานตั้งแต่ทุ่มนึงจังไหน ตีหนึ่งตีสองก็ยังจังสั่นคือเป๊ะปังแบบโอ้โหเลิศว่ะคือเราอยากจะแบบอยากจะให้พร้อมอยากจะขอพร้อมเพย์อาจารย์นักดนตรีทุกคนเลยอยากจะติ๊บอยากจะตับอยากจะตุ๊บอยากจะป๊าบอยากจะปัวเลยอ่ะเลิศเลอว่ะปรบมือให้ปรบมือให้นักดนตรีอาจารย์นักดนตรีคุณไปกินอะไรมาคุณดีแบบผิดหูผิดตาฉันตบมือให้ฉันตบมือให้คุณดีมากคุณแบบโอ้ว้าเออเอาอีกปักปักถูกใจกระเทยถูกใจกระเทยมือขึ้นนี่บ่เต้นแต่เสาหัวกับเสาไฟฟ้าเต้นเมิดแม่ขวักแม่ข้ากันยังลุกขึ้นมาเต้นของบ่ขายมูหูละกูขอเต้นน้ำเดี๋ยวก็กูมวนหลายมาสันบะเออแล้วมื้อนี้ทีมงานเดินทางวันที่หนึ่งนี่เดินทางได้บ่มีงานเดินทางจากสมุทรสาครไปศรีสะเกษพี่น้องเอ้ยติดตามคิวงานเสียงอิสานได้ที่แฟนเพจหมอลำเสียงอิสานนกน้อยอุไรพรเด้อสี่โง่โค้งอวยมาหาเฮาเท้าชาวกทมเมื่อไรนั่นติดตามเอาแต่ที่สำคัญมีมีไลฟ์สดความเดวันที่เก้านี่พัทยาสายสามรับเชิญโดยคุณแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรพี่น้องไปเบื้องหน้าพิธีก็ได้แต่ว่าออนไลน์เนี่ยขายบัตรอยู่ที่แปดสิบเก้าบาททักที่ทักซื้อได้ที่แฟนเพจแล้วก็ไลฟ์สดวันที่สี่เดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อนเอ้ยมันคือมาหลายหม่องเทวันนี้วันวันวันอันวันที่สี่ สิบเอ็ด สิบสองอันนี้สามมือเบิ่งได้สามมือด้วยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทก็ไลฟ์สดอีกพี่น้องขาเบิ่งกันจวดจวดจัดจัดจันจันไปเลยนะฮะวันที่เก้าอีกไลฟ์สดหนึ่งเด้อรับเชิญเดือนเพ็ญพัทยาสายสามนะคะแล้วก็สี่ สิบเอ็ด สิบสองอีกอีกอีกก้อนหนึ่งแต่ดูได้สามวันในราคาหนึ่งห้าเก้าทักได้ที่เพจหมอลำเสียงอิสานนกน้อยอุไรพรจ้าพี่น้องมักโชว์ใดพี่น้องมักก่อนไหนพี่น้องอยากเบิงอยากอยากเบิงอยากอยากสิเสพอ่าเพลงอีหยังอ่ะคอมเมนต์คอมหยังมาเด้อ